รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหาร วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 นายสมบูรณ์ มหาวรรณา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศทางด้านการจัดการศึกษา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ยกระดับครูสู่ความเป็นมืออาชีพ ใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย ส่งเสริมศิลปะ ดนตรีพื้นเมือง บูรณาการตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนและชุมชน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตร มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล และได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดังนี้ โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการการประกันคุณภาพการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โครงการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และโครงการยกผลสัมฤทธิ์ 8 กลุ่มสาระ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ เจตคติ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตในภาพรวมสูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา และนักเรียนเป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียนปายมัชฌิมาไปร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 8 รายการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาและยกระดับคุณภาพของโรงเรียน และมีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี สถานศึกษาเป็นต้นแบบการประกันคุณภาพการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับวุฒิบัตรเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าและทีมงานได้ศึกษาและสำรวจปัญหา และหาประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาในโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ บริหารงานตามภารกิจของโรงเรียน โดยมีแผนพัฒนางานบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ บริหารทั่วไปมาใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าและทีมงานนำผลที่ได้จากการวิเคราะห์งานมาพัฒนางานการรับนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับได้เข้าเรียนทุกคน ส่งเสริมพัฒนาจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จัดสรรทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจน จัดกิจกรรมเพื่อปรับพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ข้าพเจ้าและทีมงานยังได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ครูมีการพัฒนาตนเอง และมีทักษะในด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ครูมีทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และมีการพัฒนาตนเองตามสายงาน มุ่งสู่ครูมืออาชีพ และมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ มีคุณภาพและมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้มีศักยภาพสู่มาตรฐานสากล ซึ่งคุณภาพการศึกษาเป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษา ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT NT O-NET ให้มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ข้าพเจ้าได้ร่วมมือกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ได้กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษามีนวัตกรรมรูปแบบการสอน OTPE โมเดล เพื่อพัฒนาการของเด็กปฐมวัย และ ICUPS โมเดล สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ผ่านกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จัดทำโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการธนาคารขยะ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาคุณภาพตามที่หลักสูตรกำหนด ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูร้อยละ 90 จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนการสอน ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการพัฒนาการศึกษาให้สูงขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีนวัตกรรมรูปแบบการสอนเป็นของตนเอง มีโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นที่ยอมรับของครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายอย่างเต็มกำลังและความสามารถ สภาพบริบทของโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ มีความแตกต่างกันในด้านชาติพันธุ์ ภาษา และวัฒนธรรม ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนเครือข่ายขาดการประสานงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน จึงมีแนวทางและวิธีการจะแก้ปัญหาดังกล่าว โดยข้าพเจ้าเป็นผู้นำสร้างความร่วมมือประสานงานกับทุกฝ่ายในสถานศึกษา ได้ดำเนินการตามรูปแบบการบริหารแบบ ABPS Model มีการประชุมวางแผนส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา จัดตั้งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมงานการแนะแนว สุขภาพอนามัย กีฬา และนันทนาการ รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานของข้าพเจ้าส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ เจตคติ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร มีคุณธรรมจริยธรรม ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ผ่านการอบรมระบบวัดแววความสามารถพิเศษออนไลน์ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้าร่วมประชุมสัมมนาการพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ สร้างแรงบันดาลใจและสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงานคุณธรรมกลุ่มภาคสงฆ์ 7 ผ่านระบบทางไกล Google Meet เข้าร่วมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ อบรมปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาตนเอง ทั้งแบบออนไลน์และเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนช่วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในองค์กร โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย และกลุ่มเครือข่ายอื่น ๆ เสริมสร้างสนับสนุนนิเทศติดตามผลเพื่อรับทราบข้อมูลสารสนเทศต่าง ๆ ที่จำเป็นต่อวิชาชีพได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วขึ้น สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ เกี่ยวกับการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จากกิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนสาระภาษาไทย ด้านวิชาการยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลคุรุสดุดี และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข สรุปผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก รูปแบบการสอน OTPE Model เพื่อพัฒนาการของเด็กปฐมวัย และ IGUPS Model สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สภาพปัญหาความเป็นมา จากสภาพบริบทของสถานศึกษา และการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น 2. เพื่อให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน 3. เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนโดยกระบวนการ PLC วิธีการดำเนินการโดยใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA ขั้นวางแผน Plan 1. แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในสถานศึกษา 2. ประชุมคณะกรรมการการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในสถานศึกษา 3. สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครูในสถานศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง 4. ส่งเสริมสนับสนุน กำกับ ติดตาม และรายงานผล ขั้นดำเนินการ Do 1. การรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 2. วิเคราะห์และระบุปัญหาสิ่งที่ต้องการพัฒนา 3. ออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรม นวัตกรรม 4. วิพากษ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไข 5. จัดการเรียนรู้กิจกรรม นวัตกรรม ขั้นประเมินผล เช็ค 1. ประเมินผล สะท้อนการจัดการเรียนรู้กิจกรรม นวัตกรรม 4. ขั้นสรุปปรับปรุงและพัฒนา Action 1. สรุปเผยแพร่แผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรม นวัตกรรม 2. ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีกระบวนการดำเนินการที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างได้และเผยแพร่ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวังเชิงปริมาณพบว่าผู้เรียนผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายจากการใช้รูปแบบการสอน OTPE Model และการใช้รูปแบบการสอน ICUPS Model คิดเป็นร้อยละ 3.88 ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายสามารถอ่านวิเคราะห์ และเขียน หลังจากการได้คิดเป็นร้อยละ 80 ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมาย และเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หลังจากการใช้คิดเป็นร้อยละ 86 ครูผู้สอนผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายจากการใช้รูปแบบการสอน OTPE Model และการใช้รูปแบบการสอน ICUPS Model ผ่านกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพพบว่า นักเรียนที่เรียนรู้การจัดประสบการณ์ในรูปแบบ OTPE Model ส่งผลให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่พัฒนาขึ้นทุกด้าน จากพัฒนาการเดิมของเด็ก แยกเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกาย มีการเจริญเติบโตเหมาะสมกับวัย พัฒนาทางด้านอารมณ์เด็ก เด็กสามารถปรับตัวจากสภาพแวดล้อมเดิมที่บ้าน มาสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ที่โรงเรียนได้เป็นอย่างดี ด้านสังคมเด็กยอมรับฟังและยอมทำตามความคิดของผู้อื่น ด้านสติปัญญาพบว่าพัฒนาการทางภาษาของเด็กเจริญเร็วขึ้นรวดเร็ว รู้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้น ใช้ภาษาพูด แสดงความคิดเห็นความรู้สึกได้อย่างดี นักเรียนที่เรียนผ่านการยกผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้แบบ ICUPS Model ด้านนักเรียนพบว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง คุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น รวมทั้งความสามารถในการคิดวิเคราะห์และเขียนตลอดจนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านคุณครูพบว่าทำให้ครูได้มาแลกเปลี่ยนแนวการปฏิบัติ ระดมความคิด และหาวิธีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงการสอนของตนเอง และขับเคลื่อนความสำเร็จของนักเรียน อีกทั้งยังเป็นการสะท้อนเกี่ยวกับการปฏิบัติการสอน และผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนอีกด้วย ด้านสถานศึกษาพบว่าสถานศึกษามีเป้าหมาย ทิศทาง เส้นทาง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง เปรียบเสมือนเข็มทิศในการขับเคลื่อน PLC ที่มีทิศทางร่วมกัน โดยมีวิสัยทัศน์เชิงอุดมการณ์ทางวิชาชีพร่วมกัน การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นภาพความสำเร็จที่มุ่งหวังในการนำทางร่วมกัน เมื่อเปรียบเทียบกับโรงเรียนแบบเก่า ยังพบว่ามีความก้าวหน้าในการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับลักษณะผู้เรียนได้อย่างเด่นชัด และรวดเร็วกว่าที่พบในโรงเรียนแบบเก่า มีความผูกพันที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ให้ปรากฏอย่างเด่นชัดและยั่งยืน ขอขอบคุณที่ให้ความสนใจและติดตามค่ะ